ทำเอาบิวกิ้น พุฒิพงศ์ตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับ หลังจากที่แฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกกว่า 3,000 ใบขายหมดเกลี้ยงในเวลาอันรวดเร็วครับ ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยนะครับ บอกไม่เพิ่มรอบแน่นอน เพราะว่าเลือกจัดในวันที่ 8 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเขา มากันที่พีพี กฤษฏ์นะครับ เผยว่ายังไม่แน่ใจว่าจะไปร่วมงานได้ไหม ต้องดูตารางงานในวันนั้นก่อน พร้อมกับแซวว่า ถ้าไปจะได้อะไร โอ้โหเรียกได้ว่ามีการแซวที่น่ารักมาก เดี๋ยวลองชมดูครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวขอลองดูตารางงานอีกทีครับผมเพราะว่าที่จริงตอนที่วางไว้อะก็เหมือนจะเหลือบๆกันแต่ถ้าโยกได้โยกไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยว รออัปเดตอีกทีครับอะไรนะครับ
เป็นวันเกิดเขานะ
เป็นวันเกิดเขาเลยเหรอ
วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่าไง เราก็ไม่รู้ไง
ถ้าไปได้อะไร เอางี้เลย
เออ
ฮะ
มาเราพูดอยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อของขวัญวันเกิดเตรียมให้เขาแต่4 เดือนที่แล้ว
โอ้ อ่ะบอกเขาสิถ้าเขาไปแล้วเขาจะได้อะไร
หัวฟรีกี่ใบ
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้ว เตรียมไว้เขาก็จริงๆคุยกันตลอดหมายว่า พอทีมฝั่ง entertainment อะไรเงี้ยพี่เบลอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าก็ทำงานด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยคุยกันแล้วก็ปรึกษาแชร์กันอยู่ตลอดทุกเรื่องอยู่แล้วด้วย
แล้วเพลงเขาก็เพิ่งปล่อยออกมา
อ๋อครับผม
ชอบ
เวลา
ชอบไหมเพลงเขาอ่ะ
อ๋อโตริมนนทนนท์ ชอบตัวเองตอนอยู่เวลาอยู่กับเธอ
โดนริมนนทนนท์
เออชอบเวลา
ชอบเวลา
เราเองตอนอยู่กับเธอ
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
เออ
ก็ชอบนะ
แล้วบิวกิ้นชอบไหม ชอบบิวกิ้นชอบตอนอยู่กับพีพีไหม
ทำไมถึงชอบเพลงหรือชอบ
เพลงมันบอกว่าชอบเวลาชอบตอนอยู่กับเธอแล้วชอบตอนที่อยู่กับพีพีไหม
ครับ ก็ดีครับเขาเป็นคนน่ารัก
ก็จริงๆก็ได้ดูได้ฟังแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ดีครับก็พี่ว่าก็น่ารักดีแล้วเป็นเอาจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจมากๆด้วย5เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เขาตั้งใจมากครับผมแล้วก็ที่จริงอยากให้ทุกคนดูทุกๆเพลงของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ1 2 3 4 5ก็ลองแบบลองดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเหมือนเขาตั้งใจทำจริงๆแล้วเขาก็แบบพยายามกับโปรเจกต์นี้มาก
Summer Sonic ตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนนะ
ตอนนี้ได้สัก
โอ้
70% แล้ว
เริ่ม
70% แล้วครับ
ซ้อมแล้วใช่ไหม
70%
เยอะมากๆแล้วครับ
ก็จริงๆเหลือซ้อมเต้นจริงๆเกือบจบแล้วตอนนี้ก็เหลือ run through หรือว่าพวกเจาะ detail อะไรเงี้ยแต่ร้องก็เหลือ 2-3 ครั้งเลยครับก็จริงๆตอนนี้ทุกอย่างมันนิ่งหมดแล้วเหลือแค่เราลงไปทำมันให้ได้อย่างที่เราอยากได้มากกว่า
คุณผู้ชมลองฟังประเด็นนี้ดูนะ นอกจากนี้พีพีนะครับยังเผยถึงกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธงานพรีเซนเตอร์เกือบ 20 ตัว ว่าจริงๆส่วนตัวมองว่าถ้าตัวเองไม่เข้ากับสินค้า หากจะรับงานต้องเป็นสินค้าที่เข้ากับตนจริงๆ ยอมรับว่ามีเสียดายบ้างครับ
อาจจะไม่ประมาณแล้วกันครับมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับผมก็ที่จริงตัวเพลงพี่ก็พยายามจะคือเหมือนบางอย่างครับที่เช็คมาอะไรเงี้ยตัวเราอ่ะเรารู้สึกว่า คือไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ matching กับสินค้านั้นหรือเปล่าแล้วเราจะ present สินค้านั้นยังไงเราก็อยากจะรับงานมามันก็คือหน้าที่เราใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราก็อยากจะ present สิ่งที่เรารับมาให้ดีที่สุดด้วยครับพยายาม matching ให้มันสไตล์เดียวกับเราความเป็นเราด้วยหรือว่าการที่เราจะ present สินค้านี้อยากให้คนเชื่อจริงๆด้วยว่าเราใช้จริงๆนะ
เสียดายไหมคะจริงๆเพราะว่าก็เยอะที่ปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางงานมองกลับไปก็อาจจะเสียดายบ้างครับผมแต่ในเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราคิดแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันอะไรเงี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ